สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ เนื่องจากโคนามินะฮะทำงานวันอาทิตย์นะครับ ก็มี spoil การ์ดใหม่ออกมาเต็มไปหมดนะครับผมสำหรับการ์ดใหม่ประจำเซต Duelist ไม่ใช่ Alliance Insight นะครับผมก็สวัสดีครับผม pca221 ครับสตรีมเมอร์ประจำช่องของผมเองนะฮะ ก็มีการ์ดใหม่ออกมาเต็มไปหมดนะครับใน Jump Festa 2024 นะครับผม มีของ sup อยู่หลาย Archetype เลย Archetype ใน Tactical Try นะครับผม Cyber Dragon Life Twin Eldlich นะฮะ แล้วก็ของ sup Ancient Fairy Dragon นะครับ แล้วจบด้วย Dragon Master Lord นะครับผม ซึ่งเราจะมาอ่านทุกใบกันเลยวันนี้นะฮะ เอฟเฟกจะเก่งหรือกากหรือกูจะมีความรู้มากแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะฮะก็เหมือนเดิมครับที่ใครถ้าใครสนใจนะครับคอนเทนต์ Master Duel นะครับส่องการ์ดใหม่ เล่น yugioh ทำทุกอย่างแหละนะครับที่กูอยากจะทำนะฮะก็อย่าลืมติดตามกด Subscribe ข้างล่างนะครับ มี live stream ใน Twitch แล้วก็ใน YouTube ครับ ลิงก์ Twitch ก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันนะครับผม โอเค จบการแนะนำตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับของเสริมของ Cyber Dragon นะครับที่จะปล่อยใน Alliance Insight มี 2 ใบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลย ใบแรกครับ Cyber Jormungard นะครับ Level 5 Light Machine Effect Monster 1000 2001 นะครับ น่าเป็น Revert กับ Cyber Dragon นะครับ Normal Summon Set ไม่ได้นะครับ ต้องอัญเชิญแบบพิเศษด้วยการ์ดเอฟเฟกเท่านั้นนะฮะ ใช้เอฟเฟกที่ 1 และ 2 ของการ์ดชื่อนี้ด้วย turn ละครั้งนะครับ เอฟเฟกแรกครับถ้าฝ่ายตรงข้ามควบคุม monster special การ์ดนี้จากมือครับ จากนั้นเอา Cyber Dragon จาก deck special หรือ Equip ใส่การ์ดใบนี้นะครับ แล้วก็Machine Lock นะครับ special Machine ไม่ได้นะครับผม ก็ โอเคครับ แค่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมนะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามควบคุมนะฮะเรามีก็ได้นะครับ ไม่ติดนะครับ ก็ special ได้เหมือนกัน แล้วก็ Special Summon Cyber Dragon จาก deck นะฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นตัว OG นั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันจาก deck นะไม่มีตัวไหนเปลี่ยนชื่อจาก deck นะฮะ ก็น่าจะ Equip ตัว Cyber Dragon เองนะครับ แล้วก็ Machine Lock ก็โอเคครับ One Card rank 5นะฮะ ถ้าคิดแบบง่ายๆเนาะ One Card rank 5แล้วก็เป็น Infinity นะครับ ก็ โอเคแหละ แต่ผมไม่รู้เรื่อง Cyber Dragon ว่า support มากแค่ไหนนะ แล้วก็ Effect 2ครับ เอา Cyber Dragon ที่ควบคุม กลับขึ้นมือนะครับ เอา Poly จาก deck หรือสุสานขึ้นมือนะครับ ก็ special Cyber Dragon แล้วก็เด้งขึ้นมือ search Poly ได้ด้วยนะครับ เอาไปรำแบบไหน กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ combo Cyber Dragon จะเปลี่ยนไปไหมกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็แต่ดูทรงแล้วก็เป็นการที่ดีนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับ ในความคิดของกูนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผม Cyber Dark Worm นะครับ Cyber Dark Worm นะฮะไม่ใช่ Dark Worm นะครับ เลเวล 5 Dark Machine Effect Monster 800 2001 ใช้เอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดชื่อนี้ได้ Duel ละครั้งนะครับเอฟเฟกแรกครับ การ์ดใบนี้จะติดชื่อ Cyber Dragon ตอนที่อยู่บน field หรืออยู่ในสุสานนะครับ ก็ Text Cyber Dragon in Archetype ปกตินะฮะส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นอย่างนี้หมดแหละ แล้วก็เอฟเฟก2ครับ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในมือหรือสุสานครับ และเรามี Machine Cyber Dragon ไม่ใช่ Cyber Dragon Machine Cyber นะครับ Monster อยู่บน field หรืออยู่ในสุสานนะครับ ส่ง Cyber Dragon จากมือหรือ deck ลงหลุม special การ์ดใบนี้ครับ จากนั้น search Cyber Spell Trap จากสุสานขึ้นมือนะครับ จากสุสานขึ้นมือก็มันจะดูเหมือนเป็นการ์ด follow up ไปหน่อยนะครับ 5 ดาวไม่มีเอฟเฟกที่เป็น extender แต่อย่างใดนะฮะ มี special อ๋อมี special การ์ดใบนี้เนาะแล้วต้องมี Machine Cyber อยู่บน field เอา Cyber Spell Trap จากสุสานขึ้นมือ ไม่รู้ว่ามันเป็นเอฟเฟกที่ดีขนาดนั้นไหมนะสิ อันนี้ไม่รู้จริง แต่มันไม่ได้เป็นเอฟเฟกที่แบบ strong ถึงขนาดนั้นอะใส่ถ้าเป็นความคิดกูก็คือ1ใบอะไม่น่าเกิน1ใบหรอกนะครับผม ก็ ดูโอเคแหละมั้ง อันนี้ดูเฉยๆ อันนี้ดูดีกว่าใบข้างล่างนิดนึง กูให้ความรู้สึกอย่างนี้แหละนะครับผม โอเค ใบต่อมา2เซตต่อมานะครับ เซต Live Twin นะฮะ ใครๆก็ชอบนะครับ Live Twin Evil Twin นะครับ มีมอนตัวใหม่หนึ่งตัวแล้วก็ลิงหนึ่งลิงหนึ่งหนึ่งตัว เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่านะครับผม ใบแรกครับ Live Twin Lila Sweet นะครับ พอมีอย่างนี้ก็ต้องมีคิสคิวออกมาด้วย แต่ยังไม่มาตอนนี้น่าจะมาเซตหน้านะครับ เลเวล2 Dark Spellcaster Effect ครับ 500 0นะฮะ ใช้เอฟเฟก1 2 ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับ เอฟเฟกแรกเมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกนะฮะ ที่ response ใส่ activation ของ Live Twin Card Effect ครับ ทิ้งการ์ดใบนี้ negate นะฮะ เยี่ยมเลย negate อุระละ negate Imperm Monster Effect ป่ะ การ์ดหรือ Effect ครับ negate อุระละ negate Imperm negate Maxi ก็ได้ถ้า chain Maxi ใส่นะครับผม ก็ มัน in archetype hand trap อ่ะก็ต้องดีอยู่แล้วแหละ ซึ่งก็ต้องบอกว่าปัญหาของ Live Twin จากที่เจอมาบ่อยจากที่เล่นในมาโซหรือว่าเล่นต่างๆ นานานะครับ ก็คือ normal summon ปุ๊บใช้เอฟเฟกโดนอุระละแตก เล่นต่อไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มี Spright นะ ก็นั่นแหละเล่นต่อไม่ได้เล่นยากลำบากนะครับ ก็น่าจะช่วยได้แหละ ก็ขัดได้อยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าถึง3ไหม แต่ก็3ก็น่าสนใจนะฮะ มันขั้นต่ำก็คือ1สูงสุดก็คือ3แล้วแต่ท่านเลยว่าจะใส่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอเป็นเอฟเฟกแบบขัด disruption นี้กูว่า3ก็น่าจะโอเคแหละ แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 ครับ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานและเราควบคุม Ki-sikil Monster ครับ Special Summon การ์ดใบนี้ครับ แต่ว่า Extra Lock นะฮะ ฮะอ๋อ คือ Extra Lock จาก Extra Deck นะครับ ในระหว่างที่เราควบคุม Monster ตัวนี้ที่อัญเชิญด้วยวิธีนี้นะครับยกเว้น Fiend นะครับ ก็คือล็อกแค่ตอนมันอยู่บน field นั่นแหละ Fiend ล็อกแค่ตอนLila Sweet อยู่บน field นะครับ ดีครับ special จากสุสานนี่ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์นี้ เพราะปกติLive Twin จะ special จากมือนะครับ หรือไม่ก็จาก deck นะครับ อันนี้ special จากสุสานครับ ก็ดีครับ very good นะฮะก็ activate ใช้ hand trap ไปก็ special ได้ครับ ไม่ยากเย็นอะไรนะฮะ ดีด้วยแหละ very good so good แล้วก็ต่อมาครับ Evil Twin Kiss Q Deal ครับ Link 1 Light Fiend Link Effect Monster Link 1 Link 1 Evil Twin นะฮะ100ชี้ทางขวานะครับผม Kiss Q 1ตัวนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลแค่ไหน เพราะถ้าเริ่มด้วยลิลล่าอาจจะยากกว่าหรือเปล่า เพราะว่าแบบถ้าสมมติเดี๋ยวต้องดูก่อน Link Summon Evil Twin Kiss Q Deal ได้ turn ละครั้งนะครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ เอฟเฟกแรกครับส่งมีเอฟเฟกเดียวนะ ส่งลิลล่าจาก deck หรือ extra ลงหลุมนะครับ Apply Effect นี้จนจบ turn นี้นะครับ ทุกครั้งที่ผู้เล่นฝั่งตรงข้าม Activate การ์ดหรือ Effect นะครับ chain ใส่ Activation หรือของ Kiss Q หรือ Lila Monster จั่วหนึ่งนะครับ In Archetype Maxi นะ <laughs> ก็คือถ้าไม่อยากให้กูจั่วก็อย่าขัดกูนะครับ technically นะครับ แล้วก็ apply effect จนจบ turn นี้นะครับ ก็คือแปลว่ามันไม่ต้องอยู่บน field แล้วนะครับ ก็คือกดใช้ปุ๊บเอาไปลิงก์ต่อไปยำต่ออะไรก็ได้ตามสบายนะครับเพราะไม่งั้นใบนี้จะไม่น่าใส่นะครับ ถ้าเกิดแม่งต้องอยู่บน field ต่อเนี่ยมันน่าจะลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่าพอเป็นอย่างนี้โหสบาย เป็นลิงก์หนึ่งที่ strong แบบ strong มากนะครับผม ส่งลิลล่าจาก deck หรือ extra ลงหลุมเป็น cost ด้วยนะฮะก็ส่งลิลล่าสวิตลงหลุม special แล้วลำต่อได้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่ามีคิซิคิวแล้วสมมติเราแปะคิซิคิวหนึ่งตัวแล้วก็โดน negate ไปทีหนึ่งอะไรเงี้ยสมมติโดนแบบ negate ปุ๊บ special ลิลล่าจาก deck ไม่ได้เงี้ยขึ้นเป็นคิซิคิวดีลนะครับ ส่งลิลล่าสวีทนะฮะแล้วก็นั่นแหละส่งเป็น cost นะก็โดน Imperm ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ลิลล่าสวีท special ก็ได้ลำต่อเหมือนเดิมนะฮะก็มีคิซิคิวหนึ่งตัวลิลล่าหนึ่งตัว ก็ดับลำท่า Live Twin เหมือนเดิมนะครับ ดูดีครับดูดีมากเลยนะฮะส่วนถ้าเปิดด้วยลิลล่าอาจจะยากลำบากสักนิดนึงลิลล่า special คิซิคิวแล้วก็ขึ้นคิซิคิวดีลแล้วก็ส่งลิลล่าสวีทแล้วก็ลำเหมือนเดิมอยู่ดีได้คิซิคิวมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับผม ดีครับ good potential เลย 2 ใบนี้นะฮะใบต่อมาครับผมเอลดิดครับ2 sub เอลดิด2ใบถ้วนนะครับผม ใบแรกครับ Angel Kaido of the Golden Land นะครับ เลเวล10 Dark Zombie Fusion Effect Monster ครับ1,800 2,500ครับ Golden Lord กับ Zombie 1ตัวนะครับผมเรื่อง Golden Lord Eldritch Fusion เนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันไม่ทำเหี้ยอะไรนะครับ จาก Mad Golden Lord ทุกท่านก็น่าจะรู้ดี ถ้าใครไม่รู้จัก Mad Golden Lord นะครับแปลว่ามันไม่ทำอะไรนะครับ Fusion ใน Archetype นี้เดี๋ยวเรามาดูนี้กันนะฮะต้องอัญเชิญแบบฟิวชั่นนะครับ หรืออัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra นะครับ ด้วยการ Tribute Light Zombie ในระหว่างที่เรามี Eldritch the Golden Lord อยู่บน field หรืออยู่ในสุสานนะครับ โอ้ เรียกง่ายเลย โอ้ โอ้ ไม่ต้องฟิวชั่นดีกว่า เรียกง่ายเลยดีกว่า Tribute Light Zombie ในระหว่างที่คุม Eldritch Golden Lord ก็คือ Tribute Eldritch ก็ special ได้เลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ใช้เฟกการ์ดชิ้นนี้ได้ turn ละครั้งนะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ส่งจาก field ลงหลุม special Eldritch monster จาก deck Extra หรือสุสานนะครับ เป็นทางลัด special Mad Golden Lord ด้วยเนาะแต่ Mad นี่เอฟเฟกอะไรนะ แมท Eldritch Mad Golden Lord นะครับผม ไม่ถูกทำลายการต่อสู้การเอฟเฟกต์ Tribute Zombie Target Face Up Take Control อ่ะฮะ ก็คือ Big Eye on Drugs ไม่ on Drugs หรอก Big Eye อ่ะ <laughs> มันก็คือ Tribute Zombie แล้วก็ขโมยมอนนั่นแหละนะครับผม ก็ดูดี แต่ต้องส่งจาก field ลงหลุมก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าจะท่าไหนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะส่งจาก field ลงหลุมด้วยท่าไหนนะครับ อันนี้ไม่รู้จริง เพราะว่าไม่งั้นก็อยู่ คือถ้าอยู่บน field ก็คือไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะฮะ ครับ แล้วกูจะเรียกทำไมวะ Golden Lord ยังพอมี protection แต่ไอ้เหี้ยนี่กูไม่รู้จะเรียกทำไมวะ นอกจากว่าแบบเราจะมีวิธีเคลียร์มันลงหลุมลิงก์เป็น Vampire Sucker I guess ไม่รู้เหมือนกัน ต้องให้แชทช่วยนะฮะ <laughs> เรื่องไหนที่กูไม่รู้แชทจะช่วยกูเสมอนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับกับดักต่อเนื่องครับ Eldixer of the Exalted Golden Land นะฮะ Continuous Trap ใช้เอฟเฟกต์1ได้ turn ละครั้งนะครับ มีแค่เอฟเฟกต์เดียวนะครับ จ่าย life point 800 activate 1ในเอฟเฟกต์ต่อไปนี้นะครับก็คือเหมือนไอเวต่อเนื่องนั่นแหละนะฮะคล้ายๆกัน เอฟเฟกต์แรกครับ Special Summon Card ใบนี้เป็น normal monster นะครับผม Zombie Level 10 1,500 2,800นะครับ โอ้ โอ้ ใหญ่อยู่นะ แล้วก็จะนับว่าเป็นกับดักอยู่นะครับ ก็คือง่ายๆก็คือยังใช้ effect turn หน้ายังใช้เอฟเฟกต์ที่ 2 ได้อยู่ถ้าอยากใช้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราควบคุม Eldritch Golden Lord ครับ เอา monster 1ตัวจาก field ขึ้นมือครับ เด้งด้วย สเปรย์ตัวเองพร้อม bounce 1นะครับ ดูดีใช้ได้นะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์2ครับ Set Banish Golden Land หรือ Eldixer Spell Trap 1ใบนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่า ปัญหาของ Eldritch นะฮะ ก็คือ Banish ไปแล้วมันไม่กลับมานะครับ ไอ้พวกกับดักทั้งหลาย Conquistador Eldixer อะไรสักอย่างอะไรต่างๆนานาโดน Banish ไปแล้วนี่มันไม่กลับมาแล้วนะฮะ มันจะออกไปตลอดกาลนะครับ ก็มันก็จะมีปัญหาเรื่อง follow up นิดหนึ่งนะฮะ แต่มันไม่เชิงเป็นปัญหาขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ว่า เอากลับมาเซตใหม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับ อันนี้ใช้ได้ครับ strong very good นะฮะ ส่วน fusion กูไม่รู้จะเรียกทำไม กูยังไม่รู้ กูยังหาเหตุผลที่จะเรียกไอ้เหี้ยนี้ไม่ได้เลยนะครับ โอเค ต่อมาครับผมเป็นของ support AFD นะครับ Ancient Fairy Dragon นะ จาก 5D นะครับ Retrain มาใหม่นะครับผมพร้อม AFD ร่างใหม่นะครับ เป็นการ support ของ Luna นะครับผม 6 ใบวางขายใน Area Insight เหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีละใบ ใบแรกครับ Regulus the Fairy Beast ครับเวล 4 Light Beast Effect Monster 1,700 1,000 ครับ ใช้ Effect 1 2 3 นะฮะ ของการชื่อดีได้ turn ละครั้งนะครับ3 Effect สุดยอดไปเลยนะฮะ turn ละครั้งถ้าการ์ดใบนี้ normal หรือ Spe ครับ search Spell Trap ที่ mention Ancient Fairy Dragon จาก deck ขึ้นมือนะครับ ซึ่งมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง หนึ่งใบถ้วนนะฮะ <laughs> ตอนนี้มีหนึ่งใบถ้วนนะครับผมซึ่งเป็นใบใหม่ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทคเป็นอะไรนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็ Effect 2 ในช่วง Main Phase ครับ Special Summon Level 4 หรือต่ำกว่า Light Beast Plant Fairy จากมือในสภาพตั้งป้องกันนะครับ อ่าฮะ special มอนจากมือ 1 ตัว โอเค แล้วก็ Effect 3 Banish การ์ดใบนี้จากสุสานครับ Target Field Spell ในสุสานฮะ สับใต้ deck จั่วหนึ่งนะครับ Recycle ของ โอเค ดู Spell Trap ก่อนว่าดีแค่ไหนนะฮะ special จากมือก็เหมือน Effect AFD นั่นแหละนะครับหนึ่งตัว แต่ว่าล็อกล็อกพิเศษนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวก็ดูกันว่าน่าจะเป็น deck ลำ combo กันหรือเปล่านะครับ ตัว 2 ครับ Spore the Fairy Cell ครับ ก็ Retrain Spore นะครับเวล2 Light Plant Tuner Effect Monster 400 800 ครับ ใช้เอฟเฟกที่ 2 ของการชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับ เอฟเฟกแรกประการเป็นนี้ special เพิ่มเลเวลตามจำนวน up to number ของ monster ที่ถูกควบคุมนะครับ ขั้นต่ำ1สูงสุด 5 นะฮะ ถ้าท่านนับสูงสุด 6 นะครับ technically นะฮะ ก็ครับ ซึ่ง up to นะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นปัญหาของ Synchro ยุคแรกๆอ่ะคือมันเพิ่มเวลแบบเป๊ะๆอะปัญหาคือเพิ่มเวลเป๊ะๆคือมัน flexible ไม่พอนะครับ แต่พอมาเป็น up to ยังเออดูดีครับ แต่ต้อง special summon ซึ่งก็มาจาก Regulus ก็ได้เนาะซึ่งถ้าลง Regulus ลงมาปุ๊บ Regulus special Spore ปุ๊บก็ 4 บวกเพิ่มอีก 2 ก็เป็น 3 ก็ 7 พอดีนะครับ ก็ได้ AFD 1 ตัวพอดีนะฮะ แล้วก็ Effect 2 ครับ ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วเราคุม AFD หรือว่า Light Beast Plant Fairy นะครับ special การ์ดใบนี้จากมือครับ โอเค จากฮะอ๋อ ไม่ใช่สกัดจากมือ special การ์ดใบนี้จากสุสานนะครับ แล้วก็ Synchro Lock ครับ โอเค ซึ่งซิง deck Synchro Lock ใน deck Synchro กูว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะฮะ ครับผมต่อมาครับคูริบอน the Fairy Spirit ครับเวล1 Light Fairy Effect Monster 300 200 ครับ ใช้เอฟเฟก1 2 ของการ์ดชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับ เอฟเฟกแรกถ้าเราควบคุม AFD หรือ Light Beast Plant Fairy ครับ special การ์ดนี้จากมือแล้วก็treat เป็น Tuner นะครับ ต้องคุม AFD แต่เดี๋ยวก่อนว่าดูก่อนว่าร่างใหม่นี้จะเป็นอะไรนะครับ เพราะว่า AFD 7 ดาวนะ Synchro ใหม่เป็น 8 ดาว เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เอฟเฟก2ครับ ถ้า monster ที่เราควบคุมนะครับ ที่ติดชื่อ Ancient Fairy Dragon ที่เป็น Ancient Fairy Dragon หรือว่า Mention มี AFD อยู่ในเทคนะฮะ ถูกทำลายการต่อสู้หรือการเอฟเฟกครับ เอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือแทนได้นะ เป็นคูริโบที่แปลกนะฮะ เอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือแทนนะครับผม ก็คือ special แล้วผ่านก็ได้ หรือว่าพอถูกทำลายด้วยการเอฟเฟกก็คือเด้งคูริบอนแทนได้นะครับ ไม่รู้ว่า Effect 2จะมีผลอะไรขนาดนั้นไหม คือแบบใส่มาเป็น protection มันก็โอเคแหละนะครับ special แบบตอน end board ได้ protection มาหนึ่งรอบนะฮะ แล้วก็AFD ปุ๊บ special การ์ดนี้จากมือก็ได้ special ตัวใหม่เลยนะครับ ก็มันก็พอมี potential อยู่หลายตัวนะ แต่ปัญหานั่นแหละ กูต้องรอดูก่อนว่า มีอันไหนที่ search ได้บ้างนะครับ ต่อมาครับ Ancient Fairy Life Dragon นะครับ8 Level 8 Light Dragon Synchro Effect Monster 2500 3300นะครับ Generic Synchro 8 นะครับ Interesting นะฮะ ก็ AFD กับคูริบอนที่เป็น Junior แล้วก็ได้เหมือนกันนะครับผม ใช้เอฟเฟกที่ 1 ของการชื่อนี้ได้ turn ละครั้งครับ เอฟเฟกแรกเมื่อการไปที่ทวนเชิญแบบ Synchro ครับ จั่ว1หรือว่าถ้ามี World of Spirit อยู่บน field นะครับ Search Light Beast Plant Fairy หรือ Eternal Sunshine จาก deck ขึ้นมือแทนได้นะครับEternal Sunshine ไม่เห็นมีเลย Eternal Sunshine น่าเป็นของใหม่ป่ะอยู่นี่ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกันนะฮะ โอเค Synchro จั่ว1หรือ search 1ครับ ดี แล้วก็เอฟเฟก2ครับAncient Fairy Dragon และ Monster ที่ mention Ancient Fairy Dragon นะครับ นอนตีได้นะฮะ โอเค Super Heavy Samurai นะครับ อ่าฮะ3,300นอนตีก็ใช้ได้อยู่นะฮะ แล้วก็ Eternal Sunshine เพราะปกติปัญหาพวกนี้มันคือตัวมันบางแหละหนึ่งก็คือตัวมันบางสองคือ ก็คงจะตั้งป้องกันกันบ่อยนะครับ แต่ดูทรงแล้วไม่ได้ล็อกอะไรมากเนี่ย Light Beast Plant Fairy นี่ Light Fairy นี่น่าจะมีเยอะเลยแหละนะฮะ ก็น่าจะเอาไปยำพิสดารได้หลายอย่างอยู่นะครับผม ต่อมาครับ World of Spirit ครับ Field Spell นะครับ Activate ได้ turn ละใบนะฮะ Activate Effect 2 3 การ์ดชื่อนี้ในระหว่างที่ อ๋อ Activate Effect 2 3 ของการ์ดใบนี้นะครับ ได้ก็ต่อเมื่อเราคุมเวล 7 สูงกว่า Light Dragon Synchro เท่านั้นนะครับ โอเค เอฟเฟกแรกครับ เมื่อการ์ดใบนี้ Resolve Search Monster ที่ mention Ancient Fairy Dragon Field Spell that search the card ครับผม Field Spell Search Mon ฮะ ดีครับ ก็คงต้อง Tree Off แหละ ถ้าอย่างนั้นน่ะ Search Sunlight ไอ Regulus แล้วก็ยาวเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะนะฮะ ดีอยู่แล้ว Tree Off นะครับไม่ต้องห่วง แล้วก็เอฟเฟก2ครับMonster Special Summon ในสภาพตั้งโจมตีเปลี่ยนเป็นตั้งป้องกันนะครับ In Archetype Area B นะฮะ ก็คือเราด้วยนะครับ เราโดนด้วยนะครับผม แล้วก็เอฟเฟก3ครับ turn ละครั้งในช่วง End Phase ครับทำลาย monster ที่ตั้งโจมตีของ turn player นั้นทั้งหมดนะฮะ ก็คือ link monster ก็ไม่ให้นะครับ จบ turn ปุ๊บ link monster ตุยนะครับผม แต่มัน destroy นะ ถ้า send จะโหดกว่านี้เยอะนะฮะ แต่ destroy ก็โอเคแหละนะครับผม ดูดีครับ เป็นเวท field ที่ดูดีนะฮะ เอาไปยำกับอะไร Scareclaw มั้ง Scareclaw ต้องทำลายตอนจบอยู่ดีนะก็น่าจะ protection อะไรได้แหละ กูพูด Scareclaw ทำไมวะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ใบสุดท้ายครับกับดักต่อเนื่อง Eternal Sunshine นะครับ ใช้เอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดชื่อนี้ได้ ตามจำนวนการ์ดที่ การ์ดบน field ที่มี Ancient Fairy Dragon อยู่ในเทคนะฮะ ก็คือหลายครั้ง เอฟเฟกที่ 2 ได้หลายครั้งนะครับ ตามจำนวนนะครับ แม่งทำให้ดูแบบไอ้เหี้ยทำการ์ด unique ขึ้นมาเรื่อยๆ แบบ ใช้ได้ตามมอนบน field ใช้ได้ตามอะไรอย่างงี้โห เราดูกันว่ามันโหดแค่ไหนแล้วกันนะ เอฟเฟกแรกครับ monster ที่เราควบคุมเพิ่ม attack เพิ่มไม่ใช่เพิ่ม defense 500 ตาม AFD ครับ และ monster ที่ mention oh my god win con deck นี้คืออะไรเนี่ย <laughs> ตี defense 5,000 2ทีอ่ะ super heavy samurai ด้วยว่ะ โอเค แล้วก็เอฟเฟก2 chain ละครั้งครับ target face up monster ที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมครับ จนจบ turn Attack Defense เหลือครึ่งเดียว Effect Negate โอ้ negate กี่ใบวะเนี่ย สามสองสามใบก็คือยิ่งวางเยอะยิ่งดีเยอะแทบจะเดาได้เลยแบบ คือยิ่งวางเยอะคือยิ่งเยอะ Ancient Fairy Dragon อันนี้น่าจะต้องดูก่อนว่ามันใส่ในเทคได้ไหม อันนี้น่าจะเหลืออีกหลายใบ เพราะงั้น อันนี้เดี๋ยวรอการ์ดมาเพิ่มก่อน มันน่าจะมีหลายใบอยู่ แต่ดีครับอันนี้ดี Eternal Sunshine แต่เป็นกับดักก็น่าจะ one off แหละก็น่าใส่แค่ใบเดียวนะฮะคงไม่น่าจะแบบ เราไม่น่าจะจำเป็นต้อง hard draw Eternal Sunshine นะ มันน่าจะมีวิธีอยู่แล้วนะฮะ ก็ AFD จะเก่งขึ้นไหมนะฮะ แต่ดู support แล้วก็โหดพอสมควรนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับ ใบโปรโมทนะฮะ น่าจะเป็น Quarter Century ใบสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> น่าจะเป็นใบสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะปีหน้าไม่น่าจะใช่ Quarter Century แล้วกลับไป Prismatic เหมือนเดิมนะฮะเขาเรียก Prismatic ปะวะ ใช่แหละ Prismatic แหละนะครับ Dragon Master Lord นะฮะ ซึ่งก็ไม่มีใครเรียกอยู่แล้วกัดกาวนะครับ rank 12 Dark Dragon Xyz Effect Monster 5,000 5,000 เอาให้เฟ้อไปเลยนะครับ เลเวล 12 2 ตัวนะครับ ประเด็นคือน่าจะเรียกง่ายด้วยนะ เลเวล 12 2 ตัวไม่น่ายากนะ แล้วก็ Xyz Summon การ์ดใบนี้ที่ถูกเชิญแบบ Xyz ครับ ไม่ถูกทำลายจาก Effect การ์ดฝ่ายตรงข้าม และ Target ด้วยการ์ด Effect ไม่ได้ครับ Tower Nice Tower ที่รับ Effect ไม่ใช่ Unaffected นะ มี Protection ของมันเองแหละ แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้โจมตี monster ที่ตั้งป้องกันครับ ในระหว่างที่เรามีการ์ดในสุสาน 25 ใบขึ้นไปนะครับ Double Piercing นะฮะ Oh my god is that Chaos Max เริ่มมี potential เอาจริงไหม คือมันก็เล่นได้นะ ใส่อะไร Rune Force อะ Rune Force นี่กี่ดาวอะ Rune Force 10 ดาวมั้งไม่น่าจะได้ เออ แต่ถ้ามี Engine 12 ดาวอะไรอย่างงี้ก็ไม่น่ายากเลยนะ แล้วก็ turn ละครั้งครับ ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามมีการ์ด 25 ใบในสุสานนะครับ 25 ใบขึ้นไปเนาะถอด 1 special monster จาก deck Extra <laughs> ว้าว Special Summon from everywhere นะครับ ไม่มี quick เข้าใจมันเป็นการ์ดกิมมิกแหละ เพราะมันครบรอบ 25 ปีนะครับ แต่ว่า มันดูมี potential นะ แต่ใครจะเรียกวะ <laughs> มัน conditional แบบจัดๆอยู่แล้วการ์ดพวกนี้ 20 25 ใบอ่ะ ของเราอ่ะโอเค มันทำได้นะครับ มันถ้ารวม2เอฟเฟกต์แรกก็คือ Chaos Max ดีๆนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ถ้าของฝ่ายตรงข้ามนี่แฟนซีหน่อยนะครับ 25 ใบ special monster จากที่ไหนก็ spe เถอะนะครับผม ครับ ก็ตามนั้นก็เป็นการที่ตลกดี resolve ได้ก็เหนื่อยหน่อย แต่มันดูมี potential นะครับ โอเค ตามนั้นครับ และนี่คือการ support ใหม่ที่ spoil ใน Jump Festa 2024 นะครับ ของ Alliance Insight ครับ ถ้าใครชอบการ์ดใบไหน คิดว่าการ์ดใบไหนน่าสนใจ พิมพ์คอมเมนต์นะฮะ เรามาคุยกันได้นะครับผม ตามนั้นครับ จบการรีวิวการ์ดใหม่แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า stream หน้า สวัสดีครับ Stop Record.